นี่ครับเป็นการเขย่ากุ้งเต้นนะครับ กุ้งโคโยตี้
โอ้ยมันยังไม่ตายเขย่าอีก
จะตายได้ไง กุ้งเต้น
ตอนนี้กำลังทำกระบวนการกุ้งโคโยตี้นะคะ
ต้องเขย่าซ้ายห้าขวาสิบนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ
โอ้ย
มันกำลังสลบแล้วครับ
น่ากินมากเลย
สลบเพราะแรงเขย่า โอเคครับ ทิ้งไว้สักครู่ห้านาทีได้กิน
เพราะว่าคนเขย่ากำลังจะตายนะคะ
พอแล้วนะครับ ผู้รอกินอีกคนหนึ่งครับ นั่งรอกินอย่างเดียวเลยครับ
อู้ดิ้งต้องเขย่ามันอีก
ผัดกันเขย่าคนละทีครับ โอ้โหหน้าตาเคร่งเครียดมากครับ เปิดดิ โอ้โหกำลังเต้นเต้นอยู่นะครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับ เชิญแซ่บได้ตามสบาย